ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับนายฮ้อยสัญจร Channel ครับ Channel ที่จะพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งงัวเบิ่งควาย ตามทงตามทา ตามไร่ตามสวน ตามคอกในหมู่บ้านครับ มื้อนี้นายฮ้อยสัญจรมีโอกาสมาที่บ้านหนองสำขาตำบลโนนค้ออำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษครับ มาแถวๆบริเวณตลาดนัดโคกระบือครับ บ้านโนนสามขา ดอนแก้วครับเพิ่นเปิดใหม่ครับผมเปิดทุกวันอังคารเด้อครับผม เริ่มเปิดมาตั้งแต่วันที่9มีนา2564ครับ มื้อนี้นายฮ้อยสัญจรจะพาพี่พาน้องมาเบิ่ง งัวโคมแม่ลูกสาวครับ เป็นลูกสาวของเจ้า cy096 ครับผม จั่งใดก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นายฮ้อยสัญจร ทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดของงัวโคมนี้กันครับอ้าวครับผมมาถึงจุดที่เพิ่นผูกงัวแล้วครับผม เนี่ยแหละครับโคมนี้ครับ แม่กับลูกสาว cy096 ครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดใกล้ๆกันครับผม
พองาม
อ้าว เบิ่งรายละเอียดงัว แม่เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วพ่อนี่
ลูกสองตัว
ตัวนี้ต้องเป็นตัวที่สอง
แม่น
ตัวที่สอง
บ่ตัวกัน ก็คือเจ้าของเก่าเขาว่า
อ๋อได้มาคือกัน โอเค
ตัวที่สามเนี่ยในท้องตัวที่สามน่ะตัวมันสิมางแห้งที่สุดพอน้ำงัว
อ๋อ
งัวในท้องที่สามเป็นงัวท้องสมบูรณ์ที่สุดเขาว่า สมตัวดีอยู่สม KF
ผสม KF31 เนาะ
แม่น
มีใบมีหลอด
มีครบหมด
เบิ่งแม่เพิ่นก่อน
ตัวนี้ก็มีคือกันลูกมันก็มี
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพ่อ
ลูกที่ว่าอย่างนี้
สูงประมาณเท่าไหร่นี่พ่อนี่ใช่
ตัวนี้บ่แม่มันนี่บ่
แม่มันนี่ครับ
แม่มันสิประมาณจัก ขาด160ก็บ่หลายดอก
ก็ 150
ผม สูง165นี่มันเพียงหูสิเนี่ย
น่าจะประมาณ155ขึ้นเนาะ
ถ่ายมัน 55ขึ้นแล้วล่ะ
โอเค
บ่ขาดดอก155
เป็นแม่กระทบเนาะ ได้ลูกแล้ว สองโต
สองกับตัวข้าอยู่สามกับตัวข้านี่ล่ะ
อ๋อแต่แม่ผสมแล้ว
แม่สมแล้วสมได้สมวังวันที่24
สม KF31 สมวันที่24ไอ
เดือนบ่หั่น
กุมภาพันธ์
แม่น
24
ก็รอวันที
อ๋อยังบ่ทันผ่านรอบเนาะครับ
่ ยังแต่ว่าคิดว่าบ่มีปัญหาดอกงัวตัวนี้สมบ่ยากเจ้าของเก่าเพิ่นว่าสมปั๊บ
อืม
บ่ค่อยมีปัญหางัว มันบ่มีปัญหางัวมัน ปีละลูกแล้วว่ะ
อ๋อปีละลูกโอเคเป็นงัวลูกกระทบ นี่ครับ นมสีเต้าเนาะพ่อเนาะ
มันก็สีอยู่แต่มันสิมี
มีติ่งบ่อ๋อมีติ่งน้อยๆนี่
น้อยๆในหัวมันนั่นล่ะ
อืม นี่ครับ แม่เพิ่น หูจาก
ใหญ่อยู่แล้วใส่มันคันม่านเต็มนี่โอ้
ลูกกระทบเนาะหูยาวอยู่แล้ว
เบิ่งเอาบ่เป็นเลย
ตัวนี้ก็คือมันให้นมลูกเนาะ
แม่น
อยากจ่อยในจักหน่อย
สิแยกแล้วว่ามัน
<laughs> ลูก5 เดือน
5 เดือนกว่าล่ะ
5 เดือนกว่า
อีก 6 เดือน
ลูกซีวายมีใบมีหลอดได้แม่นบ่ครับอ๋อเดี๋ยวเบิ่งแม่ครับเบิ่งแข้งขา
มีใบมีหลอดเลย สมเราสมเองแบบ หมอ กับบ้านเลย
อืม อันนี้แม่เพิ่นเด้อครับ มันเชื่องบ่ครับพ่อนี่
เชื่อง
อ๋อ
งัวนี่มันบ่ค่อยอันนี้ดอกเพราะว่ามันบ่ค่อยแคะดอกงัวติดหูนี่
อืม
แต่ลางเทื่อคันบ่ฮู้ใจมันก็อาจสิ
คือว่าล่ะคือผม
หูแหน่กับลูกมัน
โอเคเครื่องดำเนาะ มาเบิ่งกกหาง
ได้เบิดแหละเครื่องครบเบิด
อันนี้เป็นแม่เพิ่นครับ
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งลูกซีวายลูกสาวเนาะพ่อเนาะ
น้อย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 มานี่น้อย ผมมานอกพี่ไว้
แม่นี่บ่มีตำหนิเลยเนาะครับเนาะพ่อ
ก็มีท่อเห็นนั่นล่ะนั่น
อืมทำนม
ขาบ่ทกบ่ถอนดอก
ทำนมบ่หันมีติ่งเท่านั้น
เท่านั้นล่ะ
อืม
นั่นล่ะต้น คันสิว่าตำหนิ
อืม
แต่มวลอื่นบ่มีหยังขาแข็งดีเบิด
เครื่องใหญ่เครื่องดำ
หมดลงหมดลูกบ่มีปัญหา
อืม
ลูกงามโพดหมอ
อืม
อนาคตอยู่ดอกงัวโคมนี่บ่ได้ซื้อไว้บ่ผิดหวังดอก
อันนี้ลูกสาว CY096 มีใบมีหลอดครบเลยเนาะพ่อเนาะ
มีครบ
โอเค
ไปอยู่ในบ้าน เฮ็ดไว้อย่างดี
เบิ่ง แข้งหนาขาใหญ่ครับ ลูกนี่บ่มีตำหนิเลยเนาะพ่อเนาะ
ลูกมันก็สิมี
ตำหนิบ่ไหนเนาะ
นมมันน่ะคือกันกับแม่มัน
นมเป็นหยัง อ๋อมีติ่งแต่ว่าบ่แม่นหา
มีติ่ง ก็คันสิว่าหาก็แม่น
อืม
มันบ่ได้ติ่งออกคือแม่มันเดะ มันติ่งออกในเดินต่างหากนะแต่ว่าก็น้อยๆ
อ๋อ อืม อ๋อ
มันบ่เป็น ก็คันสิเอิ้นเป็นหัวก็ได้แต่ว่ามันบ่หัวบ่สมบูรณ์ดอก
อ๋อจะเป็นลักษณะนมหาหัว
แบบแม่มันออกมาจั่งซี้ล่ะมันบ่เห็นหัวที่ใช้งานได้มันเป็นหัว
อ๋อโอเค เป็นลักษณะคือแม่เพิ่นมีติ่ง แต่ว่าเรื่องโครงสร้างนี่ใหญ่แข้งหนาขาใหญ่
แม่มันใหญ่นะพ่อ
แต่ล่ะบ่เห็นหน้าเพิ่นบ่เทื่อ
ว้ายมาพี่แม่เอ้ยน้อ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 ย
<laughs> เห็นตอนแรกพอเอาไว้พุ่นผมว่าโอ้สิได้เบิ่งอยู่พุ่นละง่ายๆว่ะ
พูดไปข้างหน้าคอกคนไป
แม่นบ่
เทื่อมันหวงลูกมันลัง
ลูกครับผมลูกสาว cy096 ครับ เบิ่งแข้งขาแข้งหนาขาใหญ่ครับ
ไปได้
กกหาง จับได้เนาะพ่อเนาะ
ไปเลยไปเลยลูกมัน
อันนี้กกหางเบิ่งเด้อ
แม่จะไปได้อยู่ขันมันสิ้นมัน
โอเคถ้าใจเบิ่งนม นมจะเป็นแบบนี้เด้อเป็น มีห้าหัวครับ
โอเคมันใส่มันมักหยอกมักเล่นหอดกล้อง
อืม
ถ่ายไปถ่ายมาสิมาเอาดมกล้อง
โอเค <laughs> นี่ครับหน้าตาเพิ่น มันสิติดหูจักหน่อยเด้อครับ หูนี่ยาวกว่าปากอยู่ได้พอเนาะ
กลัวปากกลัวปาก
อ๋อ
ติดมาน้ำเมีย
5 เดือนจะ 6 เดือนเนาะ
พอมัน เรื่อง
มีใบมีหลอด ประมาณถ่ายประมาณเท่าใดนี่พ่อ
120บวกวัดดู
120บวกเนาะวัดแล้ว
120 122นี่แหละ
เบิ่งแผ่นหลังเพิ่น
ลูกมามาพี่มามามาพี่ให้เพื่อนบังกันอย่าพางกินเลยแม่ละเว้ย
<laughs> หิวนี่เบิ่ง หูครับ
ต้องหัวดอกเนื้อหนัง
หน้าตา แต่ว่าเบิ่งดากครับโอ้โห สุดยอด
หนังหดตัวอยู่
ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าสวยครับเขานี่ขุดแล้วบ่พ่อ
บ่ว่าท่าน
อ๋อยังบ่ได้ท่านได้ขุดเนาะ
ธรรมศาสตร์
ยังธรรมชาติอยู่
ว่าสิปล่อยก็เลยบ่ขุด
อ๋อว่าสิปล่อย
ที่ต้น ให้ผู้เพิ่นเอาไปขุดเอาเอง
เปิดเท่าใดพ่อนี่โคมนี่
ตัว11กับ7,000
11กับ7,000
คุยกันได้
คุยกันได้ราคาหนาคอกเนาะพ่อเนาะเหมือนเดิมคุยกันได้ พิกัดน้องบ้านหนองสามขานี่ตำบลหยังพ่อ
บ่นุ่นขอ
ตำบลโนนค้อเนาะอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษ
คูณ
โอเคครับ ใหญ่ครับอนาคตครับ ลูกสาวCY เบิ่งขาเบิ่งเบือ อันนี้แม่ อันนี้ลูกนี่ตัวที่สอง ตัวที่สามน้ำทองผสม KF31 มีใบมีหลอด แต่ว่ายังรอผ่านรอบแรกเนาะคุณพ่อเนาะ โอเค
แปลว่าบ่น่าพลาด
หัวหน้าพลาด โอ้โครงสร้างใหญ่แฮงครับแม่
เพราะว่าตามสังเกตอาการแล้วบ่น่าพลาด เดี๋ยวนี้ลูกสิกินนมก็ขี้บอกแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> ทั้งยกก็ได้แยกก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ถ้าแยกแต่ลูกเท่าไหร่
65
65ถ้าแยก
แม่ก็
แต่แม่
65ลูกก็60
65แต่ก็ตีไป13
13ถ้าตีแยก
ถ้าแยกก็ถือว่าห่างกันเป็นหมื่น
ห่างกัน
โอเคแต่ว่ายกดีกว่าแนะนำ <laughs> ได้ถือกเพราะว่า
ยกก็ต่อได้อีกเด้
ยังราคาคือราคาหน้าคอกเนาะพ่อเนาะเอาโอเค
17,000 เนาะถือตัวละ50,000กว่าหันทันยกน่ะ
โอเคอ๋อแม่นอยู่ครับ นี่เบิ่งลูกเพิ่น พ่อซื้อหยังก่อนครับนี่
พันโลง
อ๋อ
หนองสามขา
พันโลงบ้านหนองสามขา
แม่น
โอเค ใครสนใจก็มาเบิ่งได้ อยู่ที่บ้านหนองสามขาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้อีกเทื่อนึง รายละเอียดของงัวโคมนี่ก็ประมาณนี้ครับผม แม่ลูกสาว cy096 อายุ5-6 เดือนครับลูกมีใบมีหลอดเด้อครับเด้อ แม่นั่นผสม KF31 วันที่25 กุมภาพันธ์ครับผมยังบ่ผ่านรอบครับมีใบมีหลอดครับ แม่ถ่ายสูงประมาณ155บวกบวกครับผม ลูกสาว ถ่ายสูงประมาณ120บวกครับผม งัวทั้งสองตัวนะครับทั้งแม่ทั้งลูกจะมีนม เป็นติ่งนะครับผม ทั้งสองตัวครับทั้งแม่ทั้งลูกครับผม ผู้ใดมักกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นายฮ้อยสัญจรทำงานต่อไปครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ